จากมุมนี้ทะลุไปนะฮะจากหน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์ท่านผู้ชมเอ๋ยนะฮะบาวจะเดินทางไปนะฮะสกายวอล์กท่านผู้ชมครับสกายวอล์กที่เชื่อมต่อมาจากนะฮะสถานีรถไฟฟ้า เพลินจิตชิดลมเนาะพี่น้องเนาะ หรือว่าชิดลมนั่นเอง โอ้โหมุมนี้พี่น้องเอ๋ยนะฮะ ประเทศไทย อ่อนซ่อนแห้งอ่อนซ่อนหลาย โธ่ บ่าวเองเห็นแล้วก็ตื่นตาตื่นใจนะฮะตื่นเต้นเนาะพี่น้องเนาะ ความเจริญความศรีวิไลของประเทศไทย โธ่พี่น้องเอ๋ย อันนี้คือห้างเซ็นทรัลเวิลด์ อาเซ็นทรัลแอทเซ็นทรัลแกนเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าว่าผิดบ่ถือก็ต้องขอโทษขออภัยกันแล้วกัน โอ้โห เงยขึ้นไปข้อแทบสิหัก ฝั่งนี้จะเป็นลานหน้าห้างเซ็นทรัลนะฮะเซ็นทรัลเวิลด์นะฮะ ก็ถือว่าลานแห่งนี้จะมีกิจกรรมนะฮะ เปลี่ยนมาเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะตรงนี้ก็ถือว่า เป็นแหล่งหรือว่าเป็นจุดศูนย์รวมนะฮะอีกหนึ่งแลนด์มาร์คของ นักท่องเที่ยวนะฮะหรือว่าวัยรุ่นหนุ่มสาวที่มาเฮ็ดกิจกรรมหรือว่ามาท่องเที่ยวมาเล่นมาพักผ่อนเนาะพี่น้องเนาะ โอ้โห จะมีรูปปั้นนะพี่น้องเอ้ยนะฮะแสดงถึงอีหยังเนาะจุดนี้ ผู้คนก็มุ่งถ่ายรูปกันนะฮะ ตรงหน้าห้างเซ็นทรัลนะฮะ ความหมายคืออีหยังเนาะพี่น้องเอ๋ยนะฮะไผฮู้บอกบ่าวโบนี่เด้อ บ่ฮู้ก็คือบ่ฮู้เนาะพี่น้องเนาะ สิ่งที่บ่าวโบฮู้ตอนนี้ก็คือว่าบ่าวโบอยู่ที่ประเทศไทย จากมุมนี้ท่านผู้ชมนะฮะบ่าวโบก็จะพาท่านผู้ชมไปฟังนี่เด้อนะฮะ ไปฟังที่เป็นสกายวอล์กนะครับสกายวอล์กทางยางคนเดินลอยฟ้าที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ตรงหน้าของบาวโบนี่นะฮะเป็นสกายวอล์กที่เชื่อมเข้าไปในห้างนะฮะเกสรนะฮะ เกสรวิลล่าหรือว่าเกสรพาเลสเนี่ยก็เป็นสกายวอล์กที่เชื่อมต่อมาจาก สถานีรถไฟฟ้า BTS ชิดลมเนาะพี่น้องเนาะ และก็เชื่อมต่อไปยังห้างสยามพารากอน สยามดิสคัฟเวอรี่เนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่านับจาก สถานีรถไฟฟ้า BTS ชิดลมก็แล้วกันนะฮะก็ถือว่าความยาวโดยประมาณเกือบๆ 1,000 เมตรพี่น้องเอ๋ยนะฮะหรือว่าเกือบ1 กิโลเมตรก็ว่าได้ โอ้โหนะฮะบนความศรีวิไลนะครับ บนความตื่นตาตื่นใจนี่เดี๋ยวบาวโบจะพาท่านผู้ชม ขึ้นไปย่างนะฮะ และกลับไปสัมผัสนะฮะ ด้านบนนะฮะหลังจากที่หลายๆเทื่อที่ บาวโบเองกะ ได้มารีวิวนะฮะมื้อนี้ก็มารีวิวให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งได้เห็นอีกหนึ่งเทื่อและก็หนึ่งครั้งเนาะพี่น้องเนาะ อ๋อโธ่ ความศรีวิไลพี่น้องเอ๋ยนะฮะ ฝากนะฮะมี FC หรือว่าเพื่อนๆพี่น้องฟังลาวบาวโบเนาะเพื่อนบาวโบเองนี่แหละเพิ่นบ่เคยมานะฮะ นะบาวโบเอ๋ยนะฮะฝากบาวโบรีวิวนะฮะความเจริญความศรีวิไลของกรุงเทพเมืองไทยให้เบิ่งเลยนะเพิ่นว่า บางคนก็ว่าบ่เชื่อบางคนก็ว่าโอ้ มันแม่นบ่เนาะว่าซั่นนะฮะ เอาเดี๋ยวบาวโบจะขึ้นไปเนาะพี่น้องเนาะ สูงๆก็จะเป็นเนาะพี่น้องเนาะ ตึกใบหยกสกายทาวเวอร์นะครับ เป็นตึกที่หมุนรอบตัวเองนะเพิ่นว่า จักแม่นแนวใดบาวโบก็บ่เคยเห็นไปดอกฝั่งนี้ก็จะเป็นบิ๊กซีนะฮะบิ๊กซีราชดำรินะฮะบิ๊กซีสาขาใหญ่นะฮะ ตรงหน้าบาวโบนี่ก็เป็น ถนนราชดำรินั่นเอง แต่สิ่งที่บาวโบจะมารีวิวนี่คือสะพานลอยสกายวอล์กลอยฟ้า อ๋อฝั่งนี้ก็ถือว่า เป็นแยกราชประสงค์เนาะพี่น้องเนาะ บนถนนราชดำริ โอ้โหพี่น้องเอ๋ยประเทศไทยเบิ่งเอาเด้อเบิ่งเอาเด้อความศรีวิไลและกับความเจริญนะฮะ ฝากเพื่อนๆนะฮะเพื่อนๆที่ถามบาวโบมานะฮะหลายๆคลิปบาวโบเองก็ถือว่า รีวิวทำซ้ำที่ตัวเองรีวิวเนาะพี่น้องเนาะ ข้อมูลและความรู้กับบ่เก่งเพราะว่าตัวเองเป็นคน ต่างประเทศนะฮะเป็นคนฝั่งลาวนะครับ สิ่งที่บ่ฮู้ก็คือบ่ฮู้นะฮะแต่สิ่งที่ฮู้ๆนี่คือประเทศไทยนี่คือความศรีวิไลนี่คือความเจริญโอ้โห พี่น้องเอ๋ยนะฮะทั่วทุกคนนะฮะทั่วโลกนะฮะ เพิ่นก็ฮู้อยู่ว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่ศรีวิไลเนาะ เอาบาวหมูจะย่างขึ้นไปตรงบันไดเด้อพี่น้องเด้อนะฮะ แล้วก็จะไปเริ่มต้นนะฮะมาจากห้าง ประตูน้ำนะฮะแพลตินัมนะฮะประตูน้ำนะครับพี่น้องครับ โอ้โห ยิงคำๆยิงแรงๆนะครับผู้คนก็ยิงลาย
那是这么个大。
ฝั่งนี้ก็จะเป็นจุดรถบัสเนาะพี่น้องเนาะรถช่องทางพิเศษ เป็นจุด รับส่งผู้โดยสาร นี่เลยพี่น้องเอ๋ยนะเพิ่นจะมีช่องทางพิเศษของเพิ่นเด้ แล้วก็จะมีป้ายรถเมล์นะพี่น้องนะ ป้ายรถเมล์ก็ถือว่าสุดยอดนะฮะ ทันสมัยขนาดเลย เห็นบอพี่น้องเห็นบอเนี่ยฮะ บันไดลอยฟ้านะครับบันไดเลื่อน ขนาดทางขึ้น สะพานลอยฟ้าเนี่ยเพิ่นยังเป็น บันไดเลื่อนพี่น้องคิดเบิ่งอ้าวเนี่ยฮะ ทันสมัยขนาดใด โอ้โห มายามใดก็ตื่นตาตื่นใจพี่น้องเอ้ย บาโบเองก็เห็นถึงความศรีวิไลนะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นสกายวอล์กที่เชื่อมต่อไปยังห้างประตูน้ำนะฮะแพลตตินัมประตูน้ำ ฝั่งนี้ก็เชื่อมต่อไปยังBTS นะฮะชิดลมและก็ไปห้างเกสรวิลเลจนะฮะ ท่านผู้ชมครับฝั่งนี้ก็จะเป็นสี่แยกนะฮะ สี่แยกถนนเพชรบุรีตัดกับถนนราชดำริเนาะพี่น้องเนาะหรือว่า ประตูน้ำนั่นเองฝั่งนั้นก็จะเป็นพาราเดียนนะฮะ โอ้โห พี่น้องเฮ้ยเบิ่งเอาเด้อนะฮะ ตรงไปก็จะเป็นสถานีรถไฟฟ้านะฮะ แอร์พอร์ตเรลิงนะฮะสถานีน่าจะเป็นพญาไทนะพี่น้องนะ บนความศรีวิไลพี่น้องเอ้ย ที่มองเห็นไปไกลด้านหน้าบาโบก็จะเป็น คลองเนี่ยคลองแสนแสบเนาะพี่น้องเนาะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเส้นทางที่เดินเชื่อมต่อไปยังห้างแพลตตินัมประตูน้ำนะครับ คือฝั่งนี้เลย โอ้โหพี่น้องเอ้ยนะฮะ สี่แยกแห่งความเจริญนะฮะมองเห็นนี่เลย ใบหยกนะฮะตึกใบหยกสกายทาวเวอร์นะครับ ความศรีวิไลประเทศไทยพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาเลยนะฮะ บาทนี้นะฮะบาทที่นี่บาวบุกจะยางไป จนไปฮอดห้างเกสรเด้อพี่น้องนะฮะห้างเกสรวิลเลจนะฮะห้างเกสรวิลเลจเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้คือสกายวอล์กที่บาโบเคยมารีวิวนะฮะโอ้โหฝั่งนี้ก็จะเป็นคลองแสนแสบนะฮะจะมีเรือรับจ้างนะฮะเรือโดยสารวิ่งอย่างเร็วเลยเนาะพี่น้องเนาะ โอ้โหขนาดทางเดินนะพี่น้องนะฮะ มีดาดฟ้ามีกล่องวงจรปิดเด้ ความยาวเกือบ1 กิโลเมตรนะฮะจากห้างประตูน้ำแพลตตินั่มนะครับไปจนฮอดสถานีรถไฟฟ้า BTS สถานีชิดลมนะครับ บ่เพียงแต่เชื่อมต่อไปฮอดสถานีรถไฟฟ้าชิดลมนะฮะยังเชื่อมต่อไปยังห้างนะฮะ บิ๊กซีราชดำรินะครับเซ็นทรัลเวิลด์นะครับ ราชดำริแล้วก็จะไปฮอดพุนละพี่น้องเอ๋ย สยามพารากอนพี่น้องเอ๋ยนะฮะแล้วก็ไปสกายวอล์ก MBK เนาะพี่น้องมาบุญครองเอามองว่าฝั่งนี้นะครับทะลุป่า ทะลุสวนป่าไปนะฮะจะเห็นห้างเซ็นทรัลเวิลด์ เอ้ย ออนซ่อนน้ำบาบูแหน่พี่น้องเอ๋ยนะฮะให้แต่บาบูออนซ่อนผู้เดียว อันนี้ก็จะเป็นสวนสาธารณะนะฮะสวนประทุมวันปทุมนานุรักษ์ ย่างไปต่อเรื่อยๆนะฮะจนฮอดห้างเกสรเนี่ยชีบาบูจะรีวิวนะฮะท่านผู้ชมครับ กะแวะข้างทางซะก่อนนะฮะชมความงามและกับความอลังการ โอ้โหนะฮะเบิ่งเอาเด้อนะฮะ เพื่อน FC ฟังเล่าที่ทักบาบูมาว่าอยากเห็นความเจริญของประเทศไทยนะฮะ อยากเห็นสกายวอล์กเนาะพี่น้องเนาะ กับเบิ่งเอาเด้อนะฮะสกายวอล์กของเมืองไทย ซูมเข้าไปใกล้ๆให้ได้เห็นนะฮะ แค่ทางเดินแค่ทางยางยังตื่นตาอลังการขนาดนี้เบิ่งเอาพี่น้อง เบิ่งห่างที่แหละพี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย ตื่นตาตื่นใจขนาดนี้ฮะ มองไปทางฝั่งสี่แยก ประตูน้ำนะครับพี่น้องครับ นักท่องเที่ยวนะครับก็ถือว่ามาหลายหลายเลยพี่น้องเอ๋ยนะฮะ ถือได้ว่าห้างประตูน้ำก็เป็นห้างที่ มีเสื้อผ้าเนี่ยของใส่ ขายส่งที่ใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ ไปย่างเดินไปต่อที่ จุดบาบวกเกินไว้ก่อนหน้าเด้อเนี่ยฮะ ไป เถอะ อิจฉาเด้พี่น้องเอ๋ยนะฮะอิจฉาประเทศไทยนะฮะอิจฉาประเทศที่มีความศรีวิไลเนาะพี่น้องเนาะประเทศไทยเพิ่นบ่เน้นโอ้อวดนะฮะบ่ได้เน้นเรื่องของโฆษณานะครับแต่ว่าประเทศไทยจะมีนักท่องเที่ยวที่เป็นจุดโฆษณาให้ กับประเทศไทยนะครับ บางท่านก็มาแล้ว ถ่ายรูปนะฮะหรือว่ารีวิวนะครับบอกต่อกันไปนะฮะ โอ้โห แล้วก็บอกต่อกันไปจนหูแล้วก็ อยากมาเยือนมาสัมผัสกับประเทศไทยความอลังการความศรีวิไล โอ้ฟังนี่พี่น้องเอ้ย เบิ่งเอาเด้อนักท่องเที่ยว และคนไทยที่กำลังเลิกงาน มองไปฝั่งนี้นะฮะฝั่งถนนราชดำริเดี๋ยวบาโบซูมไปไกลๆเนาะพี่น้องเนาะ โอ้โห เห็นบ่พี่น้องเอ๋ยเห็นสกายวอล์กที่เชื่อมต่อยาวมาฮอดพี่ เห็นรถไฟฟ้ากำลังแล่นผ่าน รถไฟฟ้า BTS สายสีเขียว มาฝั่งนี้ที่เชื่อมต่อไปทางสี่แยกประตูน้ำ มื้อนี้บ่าวโบกรีวิวให้พี่น้องได้เห็น ตึกนี่บังเนาะพี่น้องเนาะโนโวเทลบังตึกใบหยกสกายทาวเวอร์ จะมองเห็นตึกใบหยกเนาะพี่น้องเนาะจะมีไฟด้านบนนะฮะ คลึกคลื่นอยู่ตลอดเวลาประเทศไทย บ่เชื่อก็ต้องเชื่อนะพี่น้องนี่เป็นภาพจริงนะฮะบ่แม่น AI เด้อนะฮะ บ่าวบุกก็รีวิวให้พี่น้องได้เห็นนะฮะถึงสิ่งที่ เป็นความจริงนะครับความจริงก็คือความจริงนะฮะ ความจริงเป็นสิ่งที่ ไม่ตายนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นเส้นทางที่ไปแยกราชประสงค์นะครับ อ่อนซ่อนนี้นะฮะอ่อนซ่อนความคลึกครื้นตลอดเวลา จุดนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะฮะที่มีการเฉลิมฉลองนะฮะวันปีใหม่นะครับเข้าดาวนับถอยหลังนะฮะ จะมีการจุดพลุนะฮะ จุดพลุเฉลิมฉลองฝั่งนี้นะฮะจะมีการปิดถนนเนาะพี่น้องเนาะ หรือจังใดนะฮะเพราะว่าบาวโบเองก็เคยมาอยู่2 ครั้งนะฮะในการ มาเข้าดาว ฝั่งด้านซ้ายมือของบาวโบก็จะเป็นบิ๊กซีนะฮะบิ๊กซี ราชดำรินะเป็นบิ๊กซีสาขาใหญ่ นี่คือทางเข้าไปบิ๊กซี ตรงไปฝั่งนี้ก็จะเป็นทางเข้าไปห้างนะฮะห้างเกสรนะครับเกสรวิลเลจหรือว่าเกสรพลาซ่านั่นเอง ก่อนจะเดินไปสุดตรงที่บ่าวโวจะรีวิวเนาะพี่น้องก็จะมาเบิ่งฟังนี่สักกะลันนะฮะความตื่นตาอีกหนึ่งฝากฝั่งโอ้โห พี่น้องเอ๋ย จอ LED ขนาดใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นบอกว่าราคาหลายสิบล้านเด้ โอ้ โอ้โหมองไปฟังเนี่ย คนหลายหลายเนี่ยทุกท่านเนี่ยฮะ บางท่านก็ต้องบันทึกภาพไว้เด้นักท่องเที่ยว ยางมาฟังนี้นะครับถ้าเฮาบ่ลงไปท้องถนนนะฮะจะยางเชื่อมต่อเข้าไปในห้างแล้วก็ไปเชื่อมต่อสกายวอล์กที่จะไปรถไฟฟ้านะฮะสถานีรถไฟฟ้าชิดลมนะฮะเพื่อจะเดินทางไปอย่าง คูคตก็ได้เนาะพี่น้องหรือว่าปลายทางเคหะ สมุทรปราการก็ได้นะฮะ นี่เลยครับพี่น้องครับฝั่งซ้ายก็จะเป็นเส้นทางที่เข้าไปห้างเกสรวิลเลจ ที่ไปเชื่อมต่อกับสกายวอล์กนะฮะสกายวอล์กที่จะไป สถานีรถไฟฟ้า BTS เนาะพี่น้องเนาะ จากจุดที่บาโบยางมานะฮะตรง ทางเชื่อมต่อไปยังห้าง แพลตินัมประตูน้ำนะครับ ก็ถือว่ามาฮอดแล้วจุดที่บาวโบจะรีวิวนะท่านผู้ชมครับ เบิ่งก็ยังฝนสิตกเลยล่ะพี่น้องเอ๋ยนะฮะ คอยคำย่ำแรกแล้วสำหรับคลิปนี้นะฮะ ท่านผู้ชมท่านใดที่มักคลิปวิดีโอของบาวโบก็อย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจเด้อพี่น้องเด้อนะฮะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนสิ่งที่สำคัญสนับสนุนบาวโบโดยการบ่กดข้ามโฆษณาก็แล้วกัน สำหรับคลิปนี้มื้อนี้บาวโบขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปแล้วท่านผู้ชมเอ๋ยนะฮะ สวัสดีครับสำบายดีทุกท่านไปแล้วเด้อไปแล้วเด้อ